สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาบอกวิธีการค้นหาช่อง YouTube สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มทำช่อง YouTube แล้วจะบอกให้คนรู้จักนะคะ มากด subscribe ช่องเรา แล้วเขาหาช่องเราไม่เจอนะคะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ทุกคนต้องมีคลิปวิดีโอในช่องของตัวเองอย่างน้อย 1 คลิปก่อนนะคะ ถ้าจะใช้วิธีการนี้เนาะ จากนั้นให้พิมพ์ชื่อช่องของเรานะคะ ตามด้วยชื่อคลิปวิดีโอของเราค่ะ ชื่อช่องของเราก็จะเป็น K Vlog แล้วก็ชื่อวิดีโอของเราก็จะเป็น Homemade Yogurt พอพิมพ์มาแล้วก็จะเจอช่องของเราอย่างนี้เลยนะคะ ใครลองทำแล้วได้ไม่ได้ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ